ผมถามพี่ตั้มเอาล่ะตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้บิ๊กต่อเองเนี่ยคดีมันนอกจากที่พี่ตั้มเปิดแล้วอ่ะคนก็เลยสงสัยยังมีหมัดเด็ดอื่นๆอีกไหมหรือยังไงหรือว่าหมดแล้วเล่นหน้าไพ่ใช้หมดแล้วตอนนี้กับบิ๊ก
อืม
มีจริงๆอ่ะยังมีอยู่
ต่อ ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังรออยู่รอเวลาอยู่นิดนึงก็อย่างที่เคยบอกครับว่าส่วยหมายเลขสิบเก้าอันเนี้ยนะช็อกยิ่งกว่าอีก
อ่า คืออะไรคะเนี่ยอยากรู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอถึงเวลาก่อนตอนนี้ไม่ถึงเวลา
อ่ะวันนี้วันนี้เกริ่นให้ฟังก่อน
เฮ้ย ส่วยหมายเลขสิบเก้า
เกริ่นให้ฟังก่อนเรื่องส่วยหมายเลขสิบเก้า
เอาแล้วต้องจดแล้ว
เพราะหลายคนบอกว่าเอาจริงๆแล้วคือพี่ตั้มใช้ไพ่หมดแล้วอ่ะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าถอดใจเลยแล้วทั้งถ้าคุณผู้ชมจำมาได้สัปดาห์ก่อนที่จะลงสวพี่ตั้มตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยวันที่บิ๊กต่อได้กลับไปเป็นผบตรบอกว่า ยกมือไหว้ขอโทษพี่น้องประชาชนเลยอ่ะทำไมมันถึงต้องขนาดนั้นเลยอ่ะพี่ตั้ม
อืม ก็เออเรารู้ว่าประชาชนเนี่ยฝากความหวังไว้ในเรื่องนี้เพราะอยากจะให้คนที่เป็นคนใหญ่คนโตนะเป็นระดับผบตรเนี่ย
อืม
เมื่อกระทำความผิดเนี่ยจะต้องรับโทษเท่ากับคนทั่วไปแต่ปรากฏว่า
อืม
เขา ไม่มีใครจัดการเขาได้อะนะครับทั้งที่เราก็ลงทุนแฉมาขนาดนี้
อืม
อืม
นะครับเอาหลักฐานมาเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีเอาชีวิตครอบครัวมาเสี่ยง
อืม
นะครับเพื่อที่อยากจะให้สังคมได้รับความเป็นธรรมแต่ปรากฏว่าเอ่อไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ค่ะ น่ะ
นะครับก็ก็เลยต้องปล่อยไปตามระบบแบบนี้ครับ
อืม
วันที่ตั้งโต๊ะ
ระบบ
อ๋อ
แถลงเห็นพี่ตั้มดูเศร้านะหมดแรงไหม
ก็เศร้า เศร้ากับมาตรฐานทางกฎหมายของสังคมไทยครับว่ามันไม่มีความยุติธรรม
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าหมัดเด็ดมันยังมีอยู่ครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราเล่นกับใครเราเล่นกับผบตรฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บของดีไว้
อ๋อ อืม
นะครับเราจะไปปล่อยหมดทีเดียวไม่ได้ท่านเสียเชิงทนายตั้มหมด
โหนี่ นี่ท่องเลยนะส่วยหมายเลขสิบเก้านี่จดมาห้ารอบแล้วนะ
แสดงว่า อ่ะ พี่เป็กกี้ถึงขั้นจดเลยเพราะว่า
ใช่
หลายคนบอกว่าโอ้ที่เล่นเรื่องประเด็นเรื่องบ้านที่ต่างประเทศอ่ะหมดแล้วจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมีมากกว่านี้เออแต่ยังมีอีกทีนี้อันนั้นผมถามพี่ตั้มต่อเอาล่ะในขณะที่คนก็มองว่าแล้วถ้าบิ๊กต่อผิดแล้วบิ๊กโจ๊กคดีต่างๆที่คนอื่นก็บอกเลยก็นี่ไงเห็นไหมล่ะเป็นตำรวจอย่างนี้อย่างนี้รับ
ไพ่ใบสุดท้ายแล้ว
นู่นนี่นั่นอันนี้อันนี้คือเราตามของผู้คนอื่นนะ
ไม่พี่ตุ๋ยพูดได้ยิน
ผมถามพี่ตั้มเลยอ้าวแล้วบิ๊กโจ๊กล่ะบริสุทธิ์เพียงพอไหมที่จะเป็นผบตรคนต่อไปอ่ะในเมื่อตำรวจคนอื่นก็บอกมีคดีนู้นมีคดีนี้และคดีต่างๆนานๆอีกอ่ะตอน
อืม
เนี่ยถามคำถามแบบเนี้ยผมลากลับก่อนเลยว่ะ
เนี้ย อุ้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
อ้าวพี่น้องประชาชนเขาก็ถามวงการตำรวจเขาก็ถาม
ผมก็สนิทกับพี่โจ๊กเขา
เออ เออ
แล้วจะให้มาตอบคำถามอย่างนี้ได้ไง
แต่ว่าก็ยืนยันเพราะว่าคนก็สงสัยกันบอกว่าอุ๊ยทำไมพี่ตั้มออกตัวมีอยู่วันหนึ่งนักข่าวอ่ะนักข่าวที่สำนักงานตำรวจเขาตาดีมากเลยนะคุณผู้ชมเขาตาดีขนาดไหนรู้ไหมวันที่พี่ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจอ่ะพี่ไปจอดรถที่จอดรถพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนักข่าวก็เลยบอกพี่พี่ไปจอดรถตรงนั้นน่ะตรงอื่นทำไมพี่ไม่ไปจอดทำไมพี่ไปจอดที่รถจอดรถบิ๊กโจ๊กคนก็เลยบอกว่านี่ไงเห็นไหมเออ
อ่า ครับ อืม
วันนั้นน่ะนักข่าวเยอะมากและที่จอดรถมันเต็มนะครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะเขาไม่ได้มาทำงานอยู่แล้วที่เขาต้องว่างแล้วจะมีที่จอดรถไว้ทำไม
เออ เออ อ๋อ เขาไม่มีรั้วกั้นเหรอพี่หรือ
ไม่เมา
ไม่ม
ยังไงอ่ะ
ี
เมาถ้าเป็นคนปกติเขาจะไม่จอดตรงนั้น ทัวร์มาลง ทัวร์มาล